OKRs มันแตกต่างแล้วก็มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเรื่องการเอาไปใช้จริงนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือทำไมต้องเน้นเป้าหมายท้าทาย เริ่มที่วัตถุประสงค์ แล้วก็เรื่องคนกับการทำงานร่วมกันเนี่ย OKRs เขามองยังไง
อือฮึ
โอเคค่ะ งั้นเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าประเด็นแรกเลยค่ะทำไมต้องตั้งเป้าหมายให้มันท้าทายด้วยคะ
ครับ คือในเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป้าหมายมันง่ายไป คนก็มักจะทำแบบเดิมๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไรใหม่
อ๋อทำแบบเดิมก็ถึงเป้าแล้วอะไรแบบนี้
ใช่ครับ แต่พอเป้าหมายมันท้าทายขึ้น หรือที่เรียกว่า stretch goals เนี่ยครับ มันเหมือนไปกระตุ้นให้ดึงศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ออกมาใช้ให้เต็มที่
อือหือ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจจริงๆนะครับ คือเขาบอกว่าแม้เป้าหมายท้าทายอาจจะทำไม่สำเร็จแบบ 100%เป๊ะๆ
ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญมันคือการเรียนรู้ครับว่าทำไมเราถึงพลาด แล้วเราจะปรับปรุงแก้ไขในรอบถัดไปได้ยังไง
อ๋อ คือการพลาดเป้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่งั้นสิคะ แต่เป็นโอกาสให้เรียนรู้มากกว่า
ประมาณนั้นเลยครับ โดยเฉพาะพอใช้รอบการตั้งเป้าหมายที่มันสั้นลงอย่างเช่น รายไตรมาสนะครับ มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าล้มเร็วลุกเร็ว
อืม เข้าใจเลยค่ะ ปรับตัวได้เร็วกว่ารอบรายปีเยอะเลย
ใช่ครับ มันทำให้ทีมมี dynamic มีความกระตือรือร้นอยู่ตลอด
ค่ะ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เนื้อหาเขาเน้นเหมือนกันคือการเริ่มที่วัตถุประสงค์ ไม่ใช่แค่ตัวชี้วัด อันนี้มันต่างจากที่เราคุ้นเคยกับการตั้ง KPI ยังไงคะ
ต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยครับ คือถ้าเราเริ่มจาก KPI เดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี เช่น ตั้งเป้าแค่ยอดขายอย่างเดียวเลยเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะมองข้ามมิติอื่น ๆ ที่สำคัญไปก็ได้ เช่นกำไรหรือส่วนแบ่งตลาด หรือบางทีKPI แต่ละตัวที่เราตั้งไว้ มันอาจจะขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำไปนะครับ
เริ่มที่วัตถุประสงค์หรือ objective ที่กว้างกว่ามันช่วยตรงนี้ได้ยังไงคะ
พอเรากำหนด Objective ที่มันชัดเจนและกว้างขึ้นก่อนนะครับ มันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการผลลัพธ์หรือ Key Results อะไรบ้าง ที่มันจะส่งเสริม Objective นั้นจริงๆ
อือหือ
มันช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญได้ดีขึ้น แล้วก็ลดโอกาสที่ตัวชี้วัดย่อยๆ มันจะขัดกันเองทำให้ทุกคนมองไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้นครับ
ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องที่ดูเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องคน ในเนื้อหาก็ย้ำเลยว่า คนคือจุดเริ่มต้นของผลงาน
ถูกต้องเลยท็อตเป้าหมายที่มันท้าทายมากๆ เนี่ย มันจะสำเร็จได้ก็ต้องมาจากแรงบันดาลใจของคนทำงานด้วย
ค่ะ
OKRs ก็เลยโดดเด่นเรื่องการให้ความสำคัญกับคน เน้นเรื่องวัฒนธรรมการ coaching การดึงศักยภาพผ่านแรงบันดาลใจ แล้วก็การทำงานร่วมกันที่เขาใช้คำว่า เหมือนเป็นหัวใจและชีพจรเดียวกันนะครับ
โห ฟังดูดีจังค่ะ คือทุกคนรู้เป้าหมาย รู้สถานะ แล้วก็พร้อมจะช่วยกัน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
มาตั้งเป็น objective ตรงๆ เช่น ถ้า KPI คือมูลค่ายอดขาย แล้วมาตั้ง objective ว่าเพิ่มยอดขายมันก็จะวนๆ อยู่แค่นั้น
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นจุดที่พลาดกันบ่อย วิธีที่ดีกว่าที่เขาแนะนำคือ เริ่มจากแนวคิดกว้างๆก่อน อย่างเช่นคำว่ายอดขายเนี่ย
และลองระดมสมองจากหลาย ๆ ฝ่ายเลยครับ ทั้งขาย การตลาด การเงิน ผลิต หรือแม้กระทั่งมุมมองจากลูกค้าหรือผู้ถือหุ้น
เพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ว่าเราอยากได้อะไรจากยอดขายกันแน่
ถูกต้องครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่ยอดขายเพิ่มอย่างเดียว อาจจะเป็นกำไรที่ดีขึ้น ส่วนแบ่งตลาดที่มากขึ้น การเก็บเงินได้เร็วขึ้น หรือว่าความแม่นยำในการพยากรณ์ยอดขายอะไรแบบนี้นะครับ
พอได้มุมมองเยอะ ๆ แล้ว ค่อยมาสังเคราะห์เป็น Objective ที่มันครอบคลุมกว่าเดิม เช่น ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วจาก Objective ที่กว้างขึ้นนี้ ค่อยมากำหนด Key Results ที่มันสะท้อนมิติต่างๆ เหล่านั้นออกมา
อย่างเช่น
ก็อาจจะเป็น KR1 ยอดขายเพิ่มขึ้น 150%อันนี้วัดปริมาณตรงๆ KR2 อัตรากำไรขั้นต้นไม่ต่ำกว่า 45%อันนี้ดูคุณภาพแล้ว KR3 ส่วนแบ่งตลาดไม่น้อยกว่า 25%อันนี้ก็คุณภาพอีก KR4 อัตราการเก็บเงินได้ใน 90 วัน ไม่ต่ำกว่า 90%อันนี้เป็นเรื่องประสิทธิภาพและ KR5 ความแม่นยำในการพยากรณ์ยอดขายสินค้าหลักมากกว่าหรือเท่ากับ 85%อันนี้ก็ประสิทธิภาพเหมือนกันครับ
โห เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่ามันมองผลลัพธ์ได้รอบด้านกว่า KPI เดิมๆ จริง ๆ นะคะ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาเนี่ย หัวใจสำคัญของ OKRs จากเนื้อหาส่วนนี้ก็คือ 1. การใช้เป้าหมายท้าทายเพื่อดึงศักยภาพออกมา
ครับผม
2. เริ่มคิดจากวัตถุประสงค์ภาพใหญ่ก่อน 3. ให้ความสำคัญสูงสุดกับคนและการทำงานร่วมกัน และ 4 คือวัดผลในหลายมิติที่มันสอดคล้องกัน
ใช่ครับ และอีกอย่างก็คือ กลไกการล้มเร็วลุกเร็ว ผ่านรอบการทำงานที่สั้นลง อันนี้ก็สำคัญมากในการช่วยให้ปรับตัวและเรียนรู้ได้ทันในโลกที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ตัวเลขย่อยๆ ไปสู่การขับเคลื่อนองค์กรหรือทีม ไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นด้วยความเข้าใจที่ตรงกัน และมองภาพที่กว้างขึ้นค่ะ
ครับผม แล้วก็อาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ถ้าเราลองเอาหลักการมองจากวัตถุประสงค์ที่กว้างขึ้นเนี่ย และก็พิจารณาเรื่องคุณภาพกับประสิทธิภาพควบคู่กันไป เหมือนในตัวอย่างเรื่องยอดขายเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
เอามาลองปรับใช้กับการตั้งเป้าหมายเรื่องอื่น ๆ ของเราดู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานก็ตาม มันอาจจะช่วยให้เราเห็นภาพอะไรที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากเดิมได้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ให้กลับไปคิดต่อได้ดีเลย วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ